อาจารย์ พระสมเด็จครับอาจารย์
สมเด็จหลวงปู่บุญ
หลวงปู่บุญ
เนื้อดินชาวว่านหลังจานยันเคาะ
เนื้อบิน ผสมว่านหลังยันเทาะนะ นานไหมครับอย่างนี้
สองสี่กว่า
สองสี่กว่านะ นี่นะครับท่านผู้ชมถ้าเห็น
ทุกคุณไม่ธรรมดา
พุทธผมไม่ธรรมดานี่เนื้อนี่ส่วนมากหลวงปู่บุญนี่ก็ สมบูรณ์แบบไหมฮะทุกอย่างได้ไหม
ใช่ท่านเกี่ยวพวกดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์นะ
ชื่อท่านก็ดีอยู่แล้วคอบุญ
อืม ท่านถึงขนาดว่าสังฆราชแพรนับถือนะไม่ธรรมดานะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดกว่าอันนี้ราวๆปีสองสี่เจ็ดได้ไหมครับ
ไม่ได้มั้งสองสี่แปดกว่านะ
สองสี่แปดกว่านะยุคนั้นนะสังฆราชแพรนะยุคเดียวกันคู่บุญคู่บารมีกันนะฮะ หาตัวจริงยากไหมครับ
ส่วนมากคนไม่ค่อยรู้ไปรู้ว่าท่านสร้างพิมพ์อะไรมั่ง
อืมอืมอืม
อาจจะเจอหลักร้อยก็ได้ใครจะไปรู้ ตามข้างทางหรือแผง
นะแล้วแต่วาสนา
คนลูกหลานเจอบนหิ้งพระก็ไม่รู้ว่าที่ไหนอะไร
มันไม่ใครใครกล้าการันตีขนาดนั้นนะ
นอกจากอยากรู้ว่ามีกี่พิมพ์ต้องไปซื้อตำรามาดูอะ
โอ้โห
ตำรารวมเล่ม
เยอะมากนะครับท่านผู้ชม
หลวงปู่บุญ
หลวงปู่บุญนะฮะ นี่คือพระอาจารย์หลวงปู่ของเรานะครับสำหรับจินดามณีเรียกทรัพย์นะฮะ